สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับผม Tunwa จาก Tunwa CardFight ครับ เย่ ก็คลิปนี้เราไม่ได้มาอยู่กับคอนเทนต์ Deck Profile นะครับ ช่วงนี้ก็ เรา มีการได้ ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่ามัน มีการเลื่อนออกของนะครับ ในตัวชุดของ ดี บี ที ศูนย์สอง นะครับ ทั้งกล่องหนึ่งกล่องสองเลย นะก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็ ถ้ามันไม่ได้เลื่อนเราก็อาจจะได้เล่นในสัปดาห์นี้อ่ะเนาะไอ้ไม่สี่สัปดาห์หน้า เพราะ อันที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันเป็น วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เราก็อาจจะได้เล่นประมาณสัปดาห์หน้าแหละวันจันทร์ แต่พอดีว่ามันมีการเลื่อนของออกนะครับ ก็ เรา ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตา รอกันต่อไปนะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่ได้ออกของแบบขยับชนกันมากขนาดนั้นนะครับ ไอตัวของ ซี พี ศูนย์สาม กับ บี ที ศูนย์สอง โอเค อ่ะ วันนี้ ก็นึกคอนเทนต์ไม่ออกครับ เพราะว่าเด็กในบ้านผมก็ จับมาทำ deck profile ให้ดูกันหมดแล้วอะเนาะ ก็ เดี๋ยววันนี้เอา คุณอันไมมาไว้เป็น background ละกัน วันนี้ อ่า อยากจะมาชวนคุยในหัวข้อ ย้อนเวลากลับไปนะครับ ใน format โอเวอร์เด นะครับว่า ตอนนี้ format โอเวอร์เด เนี่ยมีการปล่อย สินค้าอะไรออกมาให้พวกเราเหล่า fighter ได้ออกมาจัดจำหน่ายกันแล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเข้า สู่ช่วงเนื้อหากันเลย ก็ ต้องย้อนกลับไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับผม เป็นวันแรกๆนะครับที่ชุด Cardfight Vanguard โอเวอร์เด นะครับ ปล่อยชุด starter ออกมา โอเค ในส่วนของ starter ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า nation นะครับ เราจะมาเริ่มที่ starter เอส ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น อ่า Dragon Empire นะครับ ก็จะมีสีแดงก็ จะ มีลูกเล่นนะครับ อ่า เป็นของตัว Nirvana นะครับผม นี่น้องไก่ของเรา โอเค ลูกเล่นของ Nirvana ใน เอส ดี ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็ โอเวอร์เดส เป็น เวลลิน่าครับ แล้วก็ตีตีไป ก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างตีแรงครับผม แต่ว่ามือน้อยมากเลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น อ่า ดี เอส ดี ศูนย์สอง ครับ Nation Dark State หน้ากล่องก็จะเป็นตัว Devolot Violent Blues อ่า ตัว boost เนี่ยเท่าที่ผม อ่าที่ผมเล่นกับอ่าน้องน้องๆที่ เล่น Nation ม่วงมานะครับ keyword มันก็จะอยู่ตรงที่ อ่า keyword ใหม่นะครับ เป็นพลังบุกชั่วชั่วอึดใจอ่า หรือก็คือ น่าจะที่เขาเรียกว่า Final Rush นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่า ผมเองก็เพิ่งมาหัดเล่น Vanguard นะครับ ในช่วง โอเวอร์เดส นี่แหละ อืม ก็มีเล่น V บ้างปะปายนะครับ เล่นทันแค่ของ Dragonic Overlord Discord นะ โอเค เดี๋ยวเราจะนอกเรื่องกันเกินไป ก็ใน keyword พลังบุกชั่วอึดใจนะครับ มันก็จะเกิดตอนที่เรา อ่า ride เป็น boost แล้วนะครับ น่าจะ turn ที่สองนะ ride สอง ride เกียร์สามวันที่สองตอนที่เราเป็น boost นะครับ ก็จะมีติด keyword พลังบุกชั่วอึดใจนะ โอเค มันก็จะ มันก็จะเป็น ผมก็ไม่รู้ดิว่ามันจะเรียกว่าอะไรดีสำหรับผมก็ มันอาจจะเป็น turn ปิดเลยก็ได้นะครับ ช่วงที่ติดอ่า Final Rush เนี่ยถ้ามันเท่าเท่าที่ผมเอาเล่นเล่นมากับน้องเนี่ย มันตีแรงมากเลยในช่วงที่มันอยู่ในสถานะนี้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นอ่า ดี เอส ดี ศูนย์สาม ครับ Nation Cater Sanctuary ก็หน้ากล่องก็จะเป็นยอดราชันบาทิออนนะครับ ก็ deck นี้ผมยังไม่เคยเจอนะครับ คนเล่นสีเหลือง เพราะว่าผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นใน Discord บ่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า เพื่อนของผมที่ รุ่นเดียวกันที่เล่นสีเหลืองก็เขาก็รอเล่นสีชมพูนะ อ่า ในชุดของ ดี เอส ดี ศูนย์สาม Cater Sanctuary เนี่ยก็จะมีลูกเล่นเกี่ยวกับอ่าการ์ดเกรดสามนะครับ ก็ จะเป็น deck ที่บอกสำหรับตัวผมนะครับ มือเยอะมากที่ผมเคยไปเจอในงานแข่งนะครับ ที่สำโรง นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้ไปงานแข่งบ่อยนะ เพราะว่าจะไปก็แค่ที่ใกล้ๆนะครับ อย่างสำโรงนะฮะ โอเค ก็เป็น deck ที่มือเยอะครับ แต่ว่า อ่าเท่าที่มีคนสอนผมเวลา อ่าเจอกับสีเหลืองเนี่ย ก็เขาบอกว่าให้วิ่งใส่ไปเลยนะครับ เพราะมันเป็น deck ที่ มีมือเยอะก็จริง แต่มันเป็นมือปลอมนะครับ ในช่วงนั้นที่มันเป็น เอส ดี โอเคครับ เราไปต่อกันที่ ดี เอส ดี ศูนย์สี่ ครับ Nation Stoicheia สีเขียวนั่นเอง อ่าหน้ากล่องก็จะเป็นอ่า แมกโนเลียนะครับ อ่าแมกโนเลียเนี่ยก็จะมีลูกเล่นเกี่ยวกับ การตีได้หลาย wave นะครับ ก็ถ้าจะไม่ผิดเหมือนมันตีได้ทั้งบอร์ดเลยนะ จากแถวหลังมันก็ตีได้นะฮะ อ่า ก็เป็น อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอคนเล่นสีเขียวเหมือนกันครับ ในงานแข่ง แต่ว่าเท่าที่ เท่าที่ผมดูดูในหน้าเพจไทยแวนการ์ดนี่ก็สีเขียวนี่แอบได้แชมป์ เยอะมากเลยนะ โอเค เราไปต่อกันที่ ดี เอส ดี ศูนย์ห้า ครับ Nation Branch Gate นะครับผม ก็คือ อ่า ซีเท่า ก็ ดี เอส ดี ศูนย์ห้า เนี่ยจะมี keyword เกี่ยวกับ อ่า Set Order Cook นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวเซราสไว้ อ่า ก็จะเป็น deck ที่ผมเคยเอาไปทำ deck profile เนาะ โอเค ตัวคุกเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นเกี่ยวกับการนำ unit นะครับ บนสนามไปขังคุก เพื่อให้ vanguard เนี่ย อ่า ตีได้ สาม drive นะครับ ก็จะเป็น deck ที่ตี triple drive นะครับผม ก็ในส่วนของ Starter Deck นะครับ ทาง Kit and Kit ก็ได้ปล่อยออกมา ห้า ชุดนะครับ ให้ อ่า พวกเรา fighter นะครับ ได้ ซื้อแล้วก็นำไปเล่นกันนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน นะครับ Kit and Kit เนี่ยก็ได้ปล่อยนะครับ Vanguard ชุด ดี ซี พี ศูนย์หนึ่ง มานะครับ ก็ชุด ดี ซี พี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นซองสุ่มเนาะ ซึ่งผมไม่ทัน นะครับ ช่วงนั้นฝึกงานอยู่เงินยังไม่ออกนะครับ ก็เลย แค่ อ่า เอาแค่ complete นะครับ ซี พี ศูนย์หนึ่ง สีแดงมาก่อนเนาะ อืม ก็ในชุด ซี พี เนี่ยมันก็จะมีสายการเล่นใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ของที่ออกมาเสริมแกร่งให้กับ อ่า พวก starter ที่ออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงสายการเล่นเสริมที่มันออกมาในชุดนี้นะครับ ก็จะมี อ่า ขอไล่จากสีแดงก่อนละกัน สีแดงเนี่ยก็จะเป็น อ่า สายการเล่นของตัวยูจีนนะครับผม ก็ จะเป็นลูกเล่นเกี่ยวกับการ retire เนาะ ที่ผมเคยเล่นมานะครับ แล้วก็ มี deck profile ของยูจีนเหมือนกัน เดี๋ยว เพื่อนๆ อ่า ตามไปดูได้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น nation อ่า สีม่วงนะครับ สีม่วงเนี่ยก็จะเป็น อ่า บาโรแมกเนตเนาะ อ่า ส่วนตัวผมไปเจอ deck นี้มาในงานแข่งนี้แม่งเก่งมากเลยนะครับ ก็ อ่า late game นี่ยื้อแข่งกับบาโรนี่บอร์ดเราเกลี้ยงหมดเลยครับ เขาดูดเข้า soul หมด อ่า บาโรแมกเนตก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับ อ่า ตัว ไลอิเรกูล่านะครับ สะสม soul ไว้ แล้วก็ vanguard เนี่ยมันจะมีเทคเพิ่มขึ้นนะครับ ตามจำนวน soul ที่มันครบตามเงื่อนไขนะครับ เป็น deck ทำ quest อ่า Start Stage ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็น อ่า ตัว Cater Sanctuary ครับ Cater เนี่ยก็จะมีสายการเล่นใหม่ครับ อย่างตัว Hexa Orb Sorceress นะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆ Oracle มั้งครับ ถ้ามัน มันก็จะมี อ่า พวก อ่า เล่นลูกเล่นเกี่ยวกับ trigger นะครับผม การส่องหัวกอง น่าจะอะไรประมาณนี้ นะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นตัวของสโตเคียครับสีเขียวก็จะมี deck หมอผีนะครับซอก้าอ่าก็จะเป็น อ่า deck ที่มีลูกเล่นเกี่ยวกับการ์ดออเดอร์แบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นการผสานเวทครับ แล้วก็ ต่อมาครับก็จะเป็น บันเกตครับในสายการเล่นของออฟฟิศครับ ออฟฟิศก็จะมี ลูกเล่นนะครับในการ set order โล่ครับเพื่อให้โล่ของเรากลายเป็น Abyssal Dark Knight แล้วเราก็จะ ใช้ skill ของ Vanguard เนี่ยเรียกโทเค็นเงาออกมานะครับเป็น ช่วยเสริมการโจมตีเนาะ ครับผม ก็ในส่วนของชุด ดี ซี พี ศูนย์หนึ่ง ที่ออกมานะครับก็จะมีสายการเล่นที่เพิ่มมาประมาณนี้นะครับผม อ่าแล้วมันก็จะออกพวกอ่า over trigger ต่างๆด้วยนะครับ อ่าต่อมาครับ ก็วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม Vanguard ดี บี ที ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งและขีดสองนะครับก็ได้ถูกวางออกมา จัดจำหน่ายเป็นวันแรกนะครับ ก็ ชุด บี ที ชุดนี้ก็จะมาออกออกพวกการ์ดสามัญต่างๆนะครับ ให้พวกเราเหล่า fighter นะครับซื้อไปเสริมแกร่งให้กับ deck นะครับผม โอเค ก็ในชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมันก็จะเป็นอ่าชุด booster นะครับ ถ้าจะไม่ผิดมันก็จะมี อยู่ขีดหนึ่งกับขีดสองนะครับ ตัวขีดหนึ่งก็จะกล่องละร้อยเก้าสิบนะครับถ้าจะไม่ผิดเพราะว่ามันน่าจะมีสาม nation นะครับในกล่องนั้น แล้วก็อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นอีก nation หนึ่งครับเป็น อีกสอง nation นะครับที่มันไม่ได้อยู่ในกล่องแรกอ่ะมันก็จะอยู่ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับผม ก็มันก็จะ เป็นเสริมจาก ซี พี ศูนย์หนึ่ง เนาะ ก็มี ก็เหมือนเดิมครับที่มันมีอ่าพวกอ่ายูจีนบาโรแมกเนตอะไรแบบนี้นะครับที่มันเสริมออกมา อ่าแล้วก็ใน วันที่ สิบหก สิงหาครับ ก็ประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง วันที่ สิบหก สิงหา เป็นวันที่ ดี ซี พี ศูนย์สอง นะครับได้ จัดจำหน่ายเป็นวันแรกครับผม ออกมาให้เหล่า fighter ได้จับจองนะครับไปเสริมแกร่งให้กับ deck อีกครั้งหนึ่ง ก็ในชุดนี้เนี่ยจะมี การกลับมาของ Encounter ครับคางเงโร่กับ Shadow Paladin อ่า ถ้าจะไม่ผิดนะครับ จะเป็น ของตัว Shadow เนี่ยจะเป็น Phantom Buster Dragon ครับ แล้วก็ สีแดงนะครับก็จะเป็นเด็กที่ อ่า ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าเป็นว่าช่องนี้เป็นติ่งนะครับ ก็ขนาด background ยังเป็นของคังเงโร่เลยก็คือ อ่า deck Overlord นะครับ อ่า มันก็จะมีอยู่สองสายนะครับ ออกมาใหม่ เป็นของ Dragon Empire กับ Cater Sanctuary ครับ อ่า แต่ว่าในสายอื่นๆก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะว่าในซองสุ่มเนี้ย มันก็ยังมี สายการเล่นนะครับ ให้ สายเก่าๆที่ออกมาก่อนหน้านี้มีของเสริมเหมือนกัน อย่างของเนวาน่าเนี่ยก็มีชุดเสริมนะครับ พวกการต่างนี่มันก็ได้เสริมเยอะเลยเนวาน่าเอยบูส ซอก้า แมกโนเลีย อ่า ออฟิศเซรัสไว้ อ่าวาทิออนเฮกซออกนะครับ มันก็จะมีเสริมๆอยู่นะ โอเค แล้วก็ มันก็จะมีพวกอ่า front trigger text อ่า ที่มันช่วยกาดสองหมื่นได้นะครับ ออกมาในชุดนี้ แล้วก็ อ่าล่าสุดนะครับ ในสัปดาห์นี้ ที่จริงมันควรจะเราก็ควรจะได้เล่น บรรยากาศใน patch บี ที ศูนย์สอง กันนะครับ แต่ว่า ด้วย ความที่อ่า น่าจะเป็นเหตุผลบางอย่างนะครับ เลยต้องมีการ เลื่อนการจัดจำหน่ายออกไปก่อนนะครับ ก็ สำหรับผมก็รอได้ครับ เราก็จะได้เล่นใน patch ของ ซี พี ศูนย์สอง อันไปแบบนี้อะเนาะ บางคนก็จะมีอ่าการ์ด promo อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า เราก็อดใจรออีกกันสักนิดหนึ่งนะครับผม เราก็จะได้เล่น ดี บี ที ศูนย์สอง แล้วนะครับ คนที่ อ่าอยากเล่น อ่า Phantom Buster Dragon นะครับ หรือตัว Overlord เนี่ย อ่า แบบถ้าเราไม่อยากเสียตังค์มากเราก็ แนะนำรอ บี ที ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ อ่า ตอนนี้เนี่ยใน อ่า บ้านเราเนี่ยมันมีการข้ามของมาเนาะ เป็น promo นะครับ ของงานแข่งเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นการสะสมสแตมป์ครบ สิบ ดวงนะครับ จะได้ตัว ดี เอ็น กับ Phantom Buster Overlord อ่า ที่มันมีประเด็นนะครับ ใบละพันเลย ก็ นั่นแหละครับ สมเหตุสมผลกับราคาของมัน เพราะว่ามันก็ ต้องใช้เงินนะครับในการไปร่วมงานเหมือนกันนะครับผม โอเค อ่า ก็ ขอบคุณนะครับ ที่เพื่อนๆอยู่กับผมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้อัดมา สิบห้า นาทีแล้ว รู้สึกเริ่มเจ็บคอแล้วครับ ก็ หากคลิปในวันนี้เนี่ยมีการพูดที่ผิดพลาดประการใดนะครับผม อ่า ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า ไว้เจอกันใหม่ช่วง บี ที สอง ออกเลยนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า อะไรที่ผมพูดผิดพลาดนะครับ หรือว่า มีการก้าวก่าย อ่า บริษัทคิดแอนด์คิดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายหรือแต่อย่างใด โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ